บริษัท KOYO Joint เรามุ่งมั่นทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมด้วยสองธุรกิจที่สำคัญ ธุรกิจแรกคือธุรกิจการผลิต Intermediate Shaft ที่ใช้ในการควบคุมพวงมาลัยของรถยนต์ ซึ่งถือเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของผู้ขับขี่ อีกธุรกิจหนึ่งคือ ธุรกิจจำหน่ายและให้บริการเครื่อง Centerless Grinding Machine เครื่อง Surface Grinding Machine และอื่น ๆ ที่ใช้แปรรูปชิ้นส่วนยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งต้องการความแม่นยำสูง เราภาคภูมิใจที่สองธุรกิจดังกล่าวนี้สามารถครองส่วนแบ่งทางการตลาดในระดับโลกได้
私たちが作るインターミディエイトシャフトは、自動車の曲がるという基本性能に加え、安全性や快適性など新しい付加価値とともに進化しています。そしてその製造工程には、長年工作機械で培われた究極の精度、品質要求に応える超精密加工の技術力があります。このふたつの技術力をタイで併せ持つことで、世界でも他の追随を許さない確固たる地位を築くことが可能なんです。
เราก่อตั้งบริษัทในเครือของบริษัท KOYO Machine Industries ประเทศญี่ปุ่น ขึ้นที่ประเทศไทยในปี สองพันหนึ่ง เพื่อทำการผลิต Intermediate Shaft ต่อมาในปี สองพันสิบเอ็ด เราได้เพิ่มธุรกิจจำหน่ายเครื่องจักร Machine Tools ขึ้น และในปี สองพันสิบห้า เราได้ก่อตั้งโรงงานเพิ่มขึ้นอีกแห่งที่บ้านโพ จากความเข้มแข็งทางด้านเทคโนโลยีทำให้เราริเริ่มธุรกิจให้บริการ Overhaul เครื่อง Machine Tools ขึ้นในปี สองพันสิบเจ็ด เรายังคงส่งมอบคุณค่าที่ดีให้กับสังคมเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และตลอดไป บริษัท KOYO Joint มีกำลังการผลิต Intermediate Shaft ที่ สี่แสนสามหมื่น ชิ้นต่อเดือน และ ห้าล้านสองแสน ชิ้นต่อปี เรามีพนักงานทั้งสิ้น แปดร้อย คน โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นสุภาพสตรี อายุเฉลี่ยของพนักงานอยู่ที่ สามสิบสี่ ปี และจำนวนปีในการทำงานเฉลี่ยอยู่ที่ แปด ปี
เทคโนโลยีที่เราใช้ในการผลิตสินค้าที่เป็นแกนพวงมาลัยเป็นชิ้นงานที่เป็นความปลอดภัย เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่ป้องกันความผิดพลาดทั้งหมดที่จะส่งไปถึงผู้ใช้รถยนต์ ครับ
รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท KOYO Joint ประทับใจค่ะที่บริษัทให้ความสำคัญกับความปลอดภัย และก็สุขภาพของพนักงาน นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการทำ ซี เอส อาร์ ด้วย บริษัทมีกิจกรรมต่างๆ มากมายให้พนักงานและครอบครัวได้มีส่วนร่วม เปิดรับฟังความคิดเห็น แล้วก็พัฒนาปรับปรุงอยู่เรื่อยๆ ค่ะ อยากจะขอบคุณบริษัทค่ะ ที่ให้โอกาสได้เข้าทำงาน เรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ก็จะพยายามทำงานให้ดียิ่งขึ้น ตอบแทนที่ทางบริษัทให้สิ่งดีๆกับเราค่ะ
ค่ะ ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของบริษัท KOYO Joint ค่ะ ทุกๆปีนะคะก็จะมีโบนัสให้กับพนักงานทุกๆคนนะคะ
ครับสิ่งสำคัญในการบริหารจัดการก็คือเราเชื่อว่าสภาพแวดล้อมในการทำงานเนี่ยจะทำให้ เราสามารถ เพิ่มประสิทธิภาพ ในการบริหารจัดการทุกอย่างสามารถ บรรลุได้ถ้าทุกคนช่วยกัน
สวัสดีค่ะ สิ่งที่ทำให้ดิฉันได้เลือกมาทำงานที่นี่นะคะ ความมั่นคงของบริษัทค่ะ ส่งผลให้คุณภาพชีวิตความครอบครัวของดิฉันมั่นคงขึ้นค่ะ และมิตรภาพที่ดีจากเพื่อนพนักงานบริษัทด้วยกันค่ะ
ทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆในการทำงานแล้วก็เจอเพื่อนฝูงที่ดีแล้วก็มีความเป็นอยู่มั่นคงขึ้นค่ะ
おかげさまで光洋ジョイントはインターミディエイトシャフトと工作機械事業が非常にバランスの取れた形で相互補完されています。近い将来、万邦工業団地でに工場体制を一元化稼働して工作機械事業とのさらなる連携を実現します。これからもますます事業拡大し、タイ社会とものづくりに貢献していきたいと思います。
เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาบริษัทเพื่อชีวิตที่มั่นคงและปลอดภัยของผู้คนทั่วโลกผ่านกิจกรรมการผลิต